สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ สามารถมาเช็คราคาก่อนที่จะซื้อได้เลยนะครับที่ช่องของเรายังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูการลดราคาล่าสุดนะครับของมือถือยี่ห้อ Samsung รุ่น Galaxy A32 นะครับมีทั้งรุ่น 5G แล้วก็ 4G มาให้ท่านได้ดูกันวันนี้สำหรับการซื้อเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับก็มีการลดราคาให้น่าสนใจพอสมควรนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,499 บาทเท่านั้น ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไร แล้วถ้าเราจะซื้อจะไปซื้อที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมสรุปทั้งหมดมาให้นะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A32 รุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2564 มาดูกันที่ Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A32 รุ่นนี้เป็นรุ่น 4G นะครับ RAM 8 ROM 128 กิกช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ จากราคาปกติ 8,499 บาทนะครับลดเหลือ 7,350 บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับถ้าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด 6 เดือน จ่ายเดือนละ 1,225 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับมีทั้งหมด 4 สีให้เราเลือก สินค้าเป็นเครื่องศูนย์ไทย 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับรุ่น 4G 7,350 บาท กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปนะครับดูต่อกันที่รุ่น 5G นะครับ Samsung Galaxy A32 เช่นเดียวกัน รุ่นนี้ RAM 8 ROM 128 กิกนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย จากราคาปกติ 9,999 บาทนะครับลดเหลือ 8,440 บาทสำหรับร้านนี้นะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูต่อกันที่ Shopee นะครับสำหรับรุ่น 4G สั่งซื้อร้านนี้ถ้าเรานำโค้ดไปกรอกนะครับได้ coin คืนถึง 500 coin เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรม8 ROM 128 กิกเหมือนกัน ประกันศูนย์1ปีนะครับ จากราคาปกติ 8,590 บาท ลดเหลือ 7,390 บาทนะครับ สั่งซื้อวันนี้ฟรีค่าจัดส่ง มีให้เลือกประมาณ 2 สีนะครับ น่าจะเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ ยังไงแล้วถ้าท่านสนใจนะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนรุ่น 5G นะครับ Samsung Galaxy A32 เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ 9,999 บาท Shopee ลดเหลือ 8,499 บาทนะครับ มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วย 77 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีนะครับ แล้วก็ในวันที่ 8 เดือน 8 นี้ Shopee เขาก็จะมีการลดราคาด้วย ยังไงแล้วถ้าท่านสนใจนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ปิดท้ายกันที่ทางด้าน JD Central นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A32 รุ่น 4G แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 กิกนะครับ ราคาปกติขายอยู่ที่ 7,599 บาท ถ้าท่านใช้คูปองนะครับ เขาก็จะมีคูปองให้จะเหลือ 6,839 บาทเท่านั้น ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับสินค้าก็เป็นเครื่องศูนย์ไทย 100% นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ด้วยภายใน 7 วัน แล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อ สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ของ JD Central ส่วนรุ่น 5G นะครับ รุ่นนี้ RAM 8 ROM 128 กิกจากราคาปกติ 9,999 บาทนะครับ ลดเหลือ 9,199 บาทเท่านั้น แล้วก็พิเศษช่วงนี้มีคูปองส่วนลดให้ 10% นะครับ จาก 9,199 ก็จะเหลือ 8,361 บาทอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นราคาหลังจากที่ใช้คูปองแล้ว มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้ 6 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 1,533 บาทต่อเดือน สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีเต็มนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ Samsung Galaxy A32 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับ จาก Lazada Shopee แล้วก็ JD Central ท่านชอบของร้านไหนนะครับ ร้านไหนมีราคาน่าสนใจที่สุด กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้แล้วที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย dtac Samsung Galaxy A32 รุ่น LTE นะครับ รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้นสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับซื้อได้ในราคา 2,090 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกกันดังนี้ ดูกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 2,090 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 5,090 บาทนะครับถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือนนะครับก็ซื้อได้ราคา 3,090 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 5,090 บาท แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 590 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 5,590 บาทนะครับซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับสำหรับ Samsung Galaxy A32 เริ่มต้น 2,090 บาท ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย True Move H Samsung Galaxy A32 รุ่นนี้เป็นรุ่น 5G นะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 9,999 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีทั้งหมด 4 แบบให้เราเลือกนะครับดูกันที่แบบแรกสำหรับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ในราคา 1,499 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับลูกค้าใหม่ก็ซื้อได้ราคา 1,499 บาทเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับคนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 1,499 บาท ซึ่งจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับส่วนคนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนอยู่แล้ว ซื้อได้ในราคา 5,499 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษก็เหลือ 9,499 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับสำหรับ Samsung Galaxy A32 รุ่น 5G นะครับเริ่มต้น 1,499 บาทเท่านั้น เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย AIS Samsung Galaxy A32 รุ่น 5G นะครับซื้อวันนี้ฟรี Samsung Care Plus นะครับนาน 1 ปี มูลค่าถึง 7,089 บาทนะครับเมื่อซื้อสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต Samsung ทุกรุ่น ส่วนราคาเครื่องเปล่าของ Samsung Galaxy A32 รุ่นนี้นะครับขายอยู่ที่ 9,999 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ส่วนโปรรายเดือนมีทั้งหมด 3 แบบนะครับดูกันที่แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 3,489 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับด้านล่าง อย่างเช่น ราคา 3,489 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาทนะครับ ส่วนโปร AIS Hot Deal ธรรมดานะครับ ซื้อได้ราคา 3,489 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร AIS Best Buy แบบติดสัญญานะครับซื้อได้ในราคา 5,989 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดเลยของ Samsung Galaxy A32 นะครับ ทั้ง 4G แล้วก็ 5G นะครับมีทั้งราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรมาให้ได้เลือกซื้อกัน ถ้าท่านสนใจนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรลดราคาพิเศษนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมีโปรมือถือรุ่นไหนนะครับที่น่าสนใจฝากทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ